ครับวันนี้เรามาลองถอดลิ่ม ของเครื่องลิตเตอร์ เพราะบุเล่ มันไม่ได้ศูนย์ แฝงไปแฝงมา ผมก็ลอง ซื้อเครื่องมือการถอด นี่ซื้อมาใช้ เครื่องมือถอด ซื้อมาใช้ของ ที่ร้านวาวา ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าซื้อมานานแล้วเพิ่งจะมาใช้ ก็เลยแมลงเนี่ย ขัดล้อดู แต่ผมจะถอดดู ว่ามันได้ผลมากน้อยเพียงใด ครับเดี๋ยวจะลองถอดดูนะครับ พอดีเลย จะลองถอดดู มันเป็นลิ่ม ถอดมาละ ฝาในไว้เนี่ย ใส่เข้าไปในนี้ ใส่ร่องเข้าไป ลองดูดิจะถอดออกไหม เอาถอดแค่นี้เอง ติดอะไรเนี่ย ไม่รู้ติดอะไร น็อตท้าย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มันจะลองดึงออกมา ดูซิจะออกไหม จะลองดึงดู จะหลุดไหมเนี่ย นานพอสมควรจะตั้งซะหน่อย ถอดไม่ออกจะไปไหว้บาวามัน ถอดไม่ออกโดนแน่บาวามึง ลองดูซิ ออกเนี่ยโอ้ยแข็งปังเลย ไม่ออก อึ๊บ อึ๊บ แข็งเดี๋ยวเอา โซนิก ฉีดไล่หน่อย ต้องฉีดก่อนที่แรก ฉีดทีหลัง ต้องดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อ้าว น็อตหลวมมาเนี่ย เอ้า โอ้วาวา เป็นไงมึง เอ๊ะ ออกแล้วเนี่ยวันนี้ น่าจะได้ผลเอาละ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  เอาละออกแล้ว นี่ นิ่มเลย วาวา ที่เรียกว่าจะเผาซะหน่อยให้มันร้อนๆเรายังไม่ต้องเผาเนี่ย นี่หลุดมาแล้ว วาวา หลุดมาแล้ว โอเคผ่าน ยังรอดไว้วาวา สวัสดีขอบคุณมาก